วันนี้ก็ขอเป็นคลิปสั้นๆนะครับหลังจากที่ผมลงคลิปไปนะครับก็มีคนมาแนะนำนะครับว่ามันจะมีโค้ดหรือรหัสหลังท้าย MASHLE นะครับให้ไปกรอกรหัสลุ้นรางวัลนะครับก็ถ้าใครมีดวงนะครับก็ดูคลิปนี้ได้แต่ถ้าใครรู้ตัวว่าไม่มีดวงก็ไม่ต้องทำก็ได้นะครับแต่ส่วนมากผมก็ไม่พลาดโอกาสอยู่แล้วนะครับเผื่อมันได้นะฮะสำหรับใครนะครับที่ซื้อ MASHLE มาแล้วหลังจากที่ดูคลิปผมป้ายยาไปปุ๊บให้ทำการนี่เปิดมาที่หน้าหลังนะครับมันก็จะมีรหัสนะครับผมก็นี่เห็นไหมปุ๊บมีรหัสตรงนี้ก็ให้นำรหัสนี่นะครับไปกรอกในเว็บของ nejavu นะครับนี่เว็บนี้นะครับแล้วผมก็อาจจะไม่เซ็นเซอร์นะครับเพราะว่าผมกรอกแล้วก็คงไม่มีอะไรนะครับก็มากันที่หน้านี้นะครับหน้าคอมพิวเตอร์ก็ให้ทำการ ใส่เบอร์โทรนะครับมันจะมีให้เราใส่เบอร์โทรแล้วก็มีรหัส OTP นะครับก็คือใส่เบอร์โทรเราไปปุ๊บก็จะมีรหัส OTP เด้งมานะครับก็ใส่ไปเลยนะครับ ปุ๊บทำการขอ OTP แล้วก็ไปดูที่โทรศัพท์ของเรานะฮะนี่มันจะขึ้นนะฮะ นี่นะครับก็มันก็จะขึ้นนะครับโทรศัพท์ของเราก็ให้ใส่ เลข OTP ของเราไปนะฮะ นี่ของผมก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ทำการเข้าสู่ระบบนะครับ พอเข้ามาปุ๊บนะครับ ก็ ให้ทำการเอารหัสจากตรงนี้นะครับ นี่ M C R D 3 B Q 2 E R นะครับผมนี่ พอใส่ไปเสร็จนะครับก็นี่ใส่รหัสตามนี้นะครับแล้วก็จะมาอ่านเงื่อนไขก่อนก็ได้นะครับเมื่อซื้อหนังสือการ์ตูน MASHLE 1-5 ได้รับรหัส 1 ชุดต่อ 1 เล่มนะครับนำรหัสที่อยู่เล่มมาลงทะเบียนเหรียญทองที่ nejavu.com นะครับสะสมเหรียญทองเล่ม 1 5 ดวงนะครับรับฟรีพวงกุญแจอะคริลิก MASHLE Limited นะครับมูลค่า149จำนวน 1 ชิ้นจำกัด500ท่านแรกนะครับ1สมาชิกต่อ1สิทธิ์เท่านั้นหมดเขตก็ปีหน้านู่นนะครับกว่าจะได้นะครับก็ไหนๆใครก็ซื้อมาแล้วผมก็ไม่อยากให้เสียสิทธิ์เสียอะไรตรงนี้นะครับเผื่อมันมีดวงเผื่อมันได้นะครับก็เลย กรอกไปแล้วใช่ไหมก็ปุ๊บกดยืนยันเลยนะครับ ใช้โค้ดสำเร็จนะครับ ก็นะ สำหรับอันนี้ก็คือเล่มแรกนะครับที่เขาเป็นเหรียญทองของเล่มแรกนะครับที่เราได้ทำการใส่รหัสไปนะครับเมื่อมีเล่มที่2เล่ม3เล่ม4เล่ม5ออกมาเมื่อไหร่ปุ๊บเราก็เอาเล่ม2ที่มันอยู่รหัสด้านท้ายของเล่ม2ของเล่ม3และเล่ม4เล่ม5เนี่ยก็มาใส่จนมันครบนะครับก็จะมีสิทธิ์ลุ้นรับนี่นะฮะพวงกุญแจอะคริลิก MASHLE นะครับสำหรับเรื่องนี้นะครับผมเองก็คงไม่พลาดเช่นกันนะครับ ก็อาจจะเก็บให้ครบทุกเล่มนะครับแล้วก็เสี่ยงดวงไปเลยเผื่อจะได้นะครับก็คงประมาณนี้นะครับก็คงไม่มีอะไรมากก็มีแค่นี้แหละครับบ๊ายบายครับ